นางเอกดัง ลัดฟ้าเช็คอินบ้านแฟนที่นิวซีแลนด์ จับตาข่าวดีขอแต่งงาน ชีวิตลงตัวแฮปปี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องหัวใจสำหรับดาราสาวเจ้าเสน่ห์ วาววา-ณิชชา โชคประจักษ์ชัด ที่ตอนนี้กระแสมาแรงไม่มีแผ่ว ผลงานการแสดงก็สุดปัง แถมเรื่องรักกับแฟนหนุ่มตาน้ำข้าว เฮนรี่ก็ดูเหมือนว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ ล่าสุดสาววาวาหลังจากที่โหมทำงานหนักมาตลอดหลายเดือน ก็ได้เวลาพักผ่อนยาวๆ เลยควงแขนแฟนหนุ่มเฮนรี่แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวบ้านแฟนที่นิวซีแลนด์พร้อมอวดภาพสวยๆให้ติดตามชมกัน งานนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าทริปนี้จะมีข่าวดีขอแต่งงานหรือเปล่า ซึ่งสาววาวาก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าถูกขอแต่งที่นี่ก็พร้อมจะ say yes ทันที